สวัสดีครับ คลิปนี้ขอใช้เวลานานนิดนึงนะ เพราะอะไร เพราะว่ามีคำถามถามกันเข้ามาเยอะ ทุกข์ใจร้อนใจกับเรื่องเยอะๆ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังก่อน และก็สัญญาเลยครับว่าต่อไปนี้จะทำคลิปทุกวันที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกหนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เงินนอกระบบ เงินสินเชื่อ เงินกู้เงินไม่ได้เงินอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับหนี้เนี่ยนึกได้ปุ๊บจะทำเลย เพื่อให้เข้าใจเพื่อให้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ที่เราทุกข์ใจร้อนใจอยู่เนี่ยมันได้ อย่างน้อยก็มีทางออก เอามาเรื่องนี้ก่อนง่ายๆ ใกล้ตัว แล้วก็มีปัญหากันเยอะก็คือหนี้ไฟแนนซ์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ แยกก่อนนะไฟแนนซ์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไม่ใช่เงินติดล้อ ไม่ใช่เงินไชโยนะ แยกออกไปก่อนนะ เอาเฉพาะที่ไปเช่าซื้อกับบริษัทเขานะ เป็นยังไงก็คือว่า ตอนนี้โอเคหลักๆเนี่ยถ้าผ่อนดีไม่เป็นไร ถ้าผ่อนไม่ดี ตอนนี้ผ่อนไม่ดีเนี่ยต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่า รู้สิทธิ์ของเราก่อนหนึ่งเราในฐานะผู้เช่าซื้อเรามีสิทธิ์ที่จะค้างค่างวด เฮ้ยเดือนนี้เราไม่มีตังค์จริงๆเราขวนขวายหาไม่ได้จริงๆเรามีสิทธิ์ที่จะค้างค่างวดไว้ ไม่แนะนำให้จ่ายค่างวดครึ่งหนึ่งไม่แนะนำ ไม่แนะนำเพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าค่างวดรถมอเตอร์ไซค์เราเดือนละ 3,500 เราจ่ายไป 1,500 มาเขาไม่รู้มันเป็นค่าอะไรไงอาจจะเป็นค่าเขาก็อาจจะตบเข้าไปค่าติดตามทวงถามค่านู่นค่านี่ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยสะสมค่างวดค้างขึ้นไปอีก 2ถ้าเดือนที่2เรายังไม่มีอีกพอดีเกิดอุบัติเหตุด่วน เราก็ยังมีสิทธิ์ค้างค่างวดในเดือนที่2ได้อยู่ แต่จะอย่างไรก็ดี ถ้าเราค้างค่างวดติดต่อกัน3งวด เอาจริงๆไม่ต้องใช้คำนี้หรอกถ้าเราค้างค่างวด3งวดอะ ทางไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีหนังสือมาฉบับหนึ่ง ส่งมาหาเราทางไปรษณีย์นะเพื่อบอกเลิกสัญญากับเรา พอหนังสือบอกเลิกสัญญามาปุ๊บไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ภาคสนามจะมาเอารถเราไปได้ปั๊บไม่ใช่นะ บางคนนี่เจ้าหน้าที่นี่ถือกระดาษมาเอามายื่นให้แล้วจะเอารถเราไปเลย แบบนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะอะไรเพราะหนังสือบอกกล่าวเลิกสัญญาเนี่ยมันบอกเราล่วงหน้าแล้วให้เวลาเรา30วัน เพื่อที่จะหาเงินมาจ่าย ถ้าเราจ่ายได้ก็จบแต่ถ้าจ่ายไม่ได้ก็อาจจะเอารถไปได้ ฉะนั้นรู้ไว้นะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะค้างค่างวดเดือนที่1เดือนที่2ได้ และเมื่อค้างครบ2เดือนเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายให้ครบห้ามค้างไม่จำเป็น เรามีสิทธิ์ค้าง แต่ถ้าค้างครบ3เดือนเจ้าหนี้มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญา ครบ4เดือนมีสิทธิ์ยึด คำถามต่อมาคือ แล้วพนักงานโทรทวงหนี้เนี่ย ถ้าเราไม่จ่ายเขาเขาจะลงพื้นที่ไหม บอกแบบนี้ครับว่าไม่รู้ แต่จะรู้ไปทำไม ลงแล้วยังไง ถูกไหมครับ ลงแล้วมาเอารถเราไปได้ไหม ก็ไม่ได้ ถูกไหมครับ ลงแล้วยังไงจะมาประจานเรากับคนนั้นคนนี้ เฮ้ยมาดูสิคนนี้ติดหนี้ไม่ยอมใช้อย่างนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน มีความผิดถึงติดคุกนะ เอาแล้วจะทำยังไงล่ะ พี่ถ้าเขาจะลงพื้นที่เราจะทำยังไง ถ่ายคลิปไว้ครับดีที่สุด ถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนถ่ายคลิปไว้ เราจะคุยกับทางตัวแทนทางภาคสนามไหนคุยกันมาเลยให้เพื่อนถ่ายไว้เลยเป็นหลักฐาน เพราะถ้าประจานการเป็นหนี้ เพราะถ้าดูหมิ่นลูกหนี้ แบบนี้เอาผิดได้ แล้วอะไรต่อ ทีนี้ อ้าว พนักงานทวงหนี้หลาย ๆ คนก็ชอบขู่ ขู่ว่ายังไง ว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะไปฟ้องยักยอกทรัพย์เป็นคดีอาญาโน่นนี่นั่นบอกคำเดียวว่าไม่จริงครับทำไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ถ้าตราบใดที่คุณยังผ่อนรถอยู่ค้างค่างวดบ้างโน่นนี่ด้านบ้างอะไรยังไงขลุกขลิกยังไงก็แล้วแต่ไม่สามารถเอาเป็นคดีอาญาได้เลย เป็นคดีแพ่งเช่าซื้อธรรมดา และคดีแพ่งไม่เคยปรากฏเห็นว่าใครติดคุก ฉะนั้นถ้าใครบอกแบบนี้ใครพูดแบบนี้โกหกครับ ไม่ต้องสนใจ อ้าว แล้วคำถามต่อมาคือพี่คะ ถ้ามันครบกำหนดชำระใช้คำว่าอะไรค้างค่างวดเขา4 งวดแล้วเข้า5 งวดแล้ว แล้วเรามีความจำเป็นจริง ๆ ที่มันต้องใช้รถเราไม่อยากคืนรถไปเลยได้ไหม ตอบแบบนี้นะ ตอบแบบว่าให้เข้าใจให้รู้เข้าใจในหลักกฎหมายว่าได้ครับ แล้วจะฟ้องเป็นคดีอาญาไหมก็ไม่ครับ มันเป็นแบบนี้ คือถ้าเราไม่มีเงินจ่ายค่างวดไฟแนนซ์เขาจะมายึดเราก็ไม่ให้ยึดด้วยเหตุผลกลใดเราจะไม่ก้าวล่วงกันนะ พอเราไม่ให้ยึดแล้วไฟแนนซ์จะทำยังไงต่อ ไฟแนนซ์ก็ต้องนำคดีนี้ขึ้นไปฟ้องสู่ศาล แต่ต้องฟ้องเป็นคดีแพ่งก็คือบอกเลิกสัญญาและให้เราคืนรถ แล้วก็เรียกค่าเสียหายมาในฟ้องนั้นเลย เห็นไหมไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าจะยังไง ถ้ารถยังอยู่กับเรา เรายังใช้งานได้อยู่ แม้ว่าเราจะติดปัญหาเรื่องค่างวดอะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็ไม่มีใครที่จะดำเนินคดีอาญากับเราได้ วันนี้มีเรื่องมาให้ร่วมสนุกกัน ถ้าใครแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ จะมีสติกเกอร์ให้เลือก 2 แบบ เป็นของทนายมะยมอันนึงกับของผมอันนึง และก็ถ้าใครมีคำถามอะไรอยากจะให้ผมทำคลิปแบบไหนยังไงเนี่ย พิมพ์มา ก็มีแจกเหมือนกัน แต่ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรคลิปนี้ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามอะไรยังไงเนี่ยก็เข้ามาสอบถามที่ช่องทางนี้ ผมให้เป็น ID บ้านเขียวไว้กับเป็นช่องทางส่วนตัวก็ช่องทางนี้เลย เป็น ID บ้านเขียวเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยบางทีที่เอาเรื่องมาเล่าให้ฟังซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยเพื่อให้รู้เพื่อให้เข้าใจในสิทธิ์ของตนเอง รู้มากก็จะไม่ถูกใครเอาเปรียบ คลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ